ตายไหมน่ะตายแหละระเบิดขนาดนี้ไม่ปืนพกใส่หน้าดิครับมี สวัสดีเพื่อนเออมาดิครับรู้จักว่าหกสิบนัด <laughs> ยิงอย่างมันผมบอกเลย สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้ในเกม WorldWar 3 กันอีกแล้วนะครับก็หลังจากที่มีการอัปเดต patch มาซึ่งผมก็นั่งเล่นไปเยอะพอสมควรนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมเพิ่งเล่นจนเลเวลตันสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับแร็กกันนะครับเป็นปืนที่ผมปลด magazine ใหญ่มาก็คือเป็น magazine ที่เรียกได้ว่า magazine หกสิบ นัดนะฮะอ่าบอกเลยว่าดุเดือดแน่นอนซึ่งก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับมาเล่นเป็นพกคู่กันเลยครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ ซึ่งส่วนของกระสุนนะครับผมก็ใส่เป็นกระสุนในส่วนของ เอ พี มานะครับเพื่อเอาไว้เจาะเกราะเพราะว่าปืนพกคือเกมนี้มันมีเกราะเนาะถ้าเกิดไม่เอากระสุนเจาะเกราะไปก็เล่นลำบากครับผมบอกเลยเพราะผมเคยลองไปเล่นแล้ว <laughs> บอกเลยว่ายิงไม่ตายครับเพราะติดเกราะไปลุยทีได้แมตช์ก่อนสักเกมแล้วกันวอร์มมือ มา ผมใส่เป็นแบบพกคู่เลยฮะแล้วก็ใส่เป็นเกราะไอ้นี่มา ต้องกด อาร์ ค้างก่อนนะฮะเพื่อเป็นการ reload เอากระสุน เอ พี มาเล่นนะครับซึ่งมันจะมีหกสิบนัดนะครับ ลุยโอเคซึ่งเราต้อง reload ไว้ก่อนอ่าโอเคฮะหกสิบนัดละอีกอันหนึ่งก็ reload ไปเลย ฮึบอืมสวยครับ ขึ้นบนมาแล้วข้างหน้ามีคนแน่นอน ไม่ตายด้วย ตายไหมน่ะตายแหละระเบิดขนาดนี้ไม่ปืนพกใส่หน้าดิครับมี สวัสดีเพื่อนเออมาดิครับรู้จักว่าหกสิบนัด <laughs> ยิงอย่างมันผมบอกเลย โอเคแล้วไม่มี magazine สำรองนะครับหกสิบนัดที่หกสิบนัดเลยนะฮะ โอ้เยอะจังเลยข้างล่างซึ่งปืนนี้เป็นปืนยิงแบบ burst mode นะยิงแบบทีละสามนัดนะครับ มาครับอุ้ย โหดอยู่ มีคนอีกปะได้ยินเสียงคนอยู่ไปไหนแล้วเพื่อน หาอะไรครับเออมา เฮ้ยยิงมันจังวะ ตายกระสุนจะหมดแล้วหกนัดสุดท้ายมาเปลี่ยนเอานี้ก็สามนัดสุดหมดแล้วเออมาฮะเกิดมาต้อง reload ก่อนนะฮะ <laughs> เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับต้องใช้กระสุน เอ พี ครับกระสุน เอฟ เอ็ม เจ ที่บอกเลยว่ายิงนี่แทบไม่โดนยิงก่อนนี่แทบไม่เข้าเลยนะคนด้านขวาผมเนี่ย อุ้ยโดนสองตัวลืมยิงอ่ะ ลองเล่นที่แคบเดี๋ยวนะเล่นที่กว้างๆนี่คือเราแพ้แน่นอนครับ ไงล่ะอุ้ย อุ้ยมีแม่ช็อตวิ่งพอดีเลยโหแต่เมื่อกี้ก็ไม่รอดครับมีคนอ้อมหลังมาแต่ข้อดีของการเล่นปืนพกเนาะก็คือแบบบางจังหวะใกล้ๆนี่คือไม่ต้องยิงครับไม่ไม่ต้องเล็งไม่ต้องยิงแล้ววะ กดยิงไปเลยฮะยังไงก็โดนครับแต่แค่ว่ามันจะตายหรือเปล่านั่นแหละอีกเรื่องหนึ่ง โหนี่เสียงคนนะ ใช่ด้วยแหละครับ ตายครับ ผมไม่ดีเหมือนเดิมแต่ยิงได้โอเคขอบคุณมากเพื่อนที่ช่วยโอ้ยเต็มหมดเลยครับ นี่เพื่อน อุ้ย โดนเกาะครับแต่ไม่ตายผมบอกแล้วติดเกาะจริง โอเคตายหนึ่ง เออโอ้โหนี่ เอฟ เอ็ม เจ นะเห็นไหมครับ <laughs> แทบไม่เข้าเลยครับเดี๋ยว ยิงก่อน มีคนมาด้านซ้ายปะ อุ้ย อ่าจบแล้วหนึ่งรอบโอ้โหนี่ เราแพ้เหรอครับเนี่ยผมยิงแทบตายนะตอนแรกเนี่ย <laughs> ตายหนึ่งครับ ซ้ายผมวิ่งเขาวิ่งวิ่งไปปะ โอ้ไม่ไหว <laughs> ได้ยินเสียงวิ่งเข้าไปแต่ไม่ไหวครับปืนพกมันมีคนแน่นอน อืมตายไปหนึ่ง ระเบิดไปเลย คือบอลครับ ขวามือมีอีกแล้ว ตายโอ้ยเยอะจังเลยมุมเล่นลำบากมาก ฝั่งนู้นก็มี ตัวผมเยอะโอ้ยกว่าจะยิงมันตายนี่ขนาดเอา เอ พี ยิงแล้วเนี่ย ยิงก่อนนะ ตอนเราตาย ตายหนึ่งโอ้มาทุกทางเลยครับ โอ้ยเอาโอ้โหโดนทุกทางเลยครับผม <laughs> ดีเพื่อน ตาย เออโดนอยู่ จะแพ้แล้วอ่า ขอผมยิงหน่อยเพื่อนโอเคโอ้จะตายแล้วเออเรียบร้อยผม ดูเดือดอยู่ แพ้ไม่เป็นไรครับเน้นยิงมันครับ <laughs> เล่นเป็นพกนะเออก็ต้องเข้าใจเพราะมันเล่นยากแต่ว่ามีกระสุนเยอะก็ถือว่าดูเดือดอยู่นะฮะ อุ้ยสิบเก้าคิวนี่เยอะนะปืนพกล้วนๆนะ Tactical Ops อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันมา คราวนี้แหละไม่รู้จะได้มีประโยชน์หรือเปล่าหรือว่าไรประโยชน์กว่าเดิม <laughs> ไปครับ เคยเพื่อนลุยกัน เพื่อนจะไปไหนเนี่ยผมลงบีหนึ่งแล้วกันขอบคุณมากที่มาส่งนะครับยึดจุดก่อนเลยอย่างแรกเหมือนเดิมครับโหมดนี้นะครับในเกมนี้ไม่ยึดจุดไม่มีแต้มครับ <laughs> โอเคอุ้ยรถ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 ไม่ไหวไม่ไหวรถนี้ไม่ไหว ฮึบโดดเข้ามา ตายสวยอยู่ โอเคใส่แม็กธรรมดาก่อน โอเคเอา เอา เอ พี มาครับ มันตายใช่ไหมสวยอยู่ เรียบร้อยเราจะไปที่ บี กันดีกว่าต่อไป เออไม่ไหวครับระยะนี้ไหวแหละแต่มันไม่เข้าหัวกันเมื่อกี้ หนึ่งลูกครับ หนึ่งลูกครับ ไม่โดนเลยว่ะ โอ้ยมุมเกือบตายอยู่ โอ้ยเพื่อนเอาแล้วกำลังจะโยนยามาพอดีเลยเกิดมากับเพื่อนวิ่งเข้า บี หนึ่ง มีคนหรือเปล่า ระยะใกล้ผมน่าจะได้เปรียบกว่านะ มั้งนะ ตายครับ ไม่หันหน้ามายิงสบายเออระเบิดโอ้โหไปทีเดียวสองคนเลยครับ ไม่ใช่ผมเหยียบนะเพื่อนเหยียบ <laughs> มีคนเรียกของมาลงเหรอ ใครเรียกอ่ะเพื่อนเราหรือว่าศัตรูวะ โอ้ศัตรูครับไม่ใช่เพื่อนเราเออเพื่อนเราอะแล้วมันเรียกลงมันจะมันไม่มีประโยชน์เพื่อนตรงเนี้ยมันอยู่ในตึก โอเคไม่มีคนเลยเนาะ นั่นคนปะ ใช่นั่นคน โดนไหมน่ะโอเค โอ้ยยิงอย่างยากลำบาก สวัสดีเพื่อนโอ้ยช็อตนี้มุมนี้ผมมาพอดีเลย หมดหรือเปล่า ไม่หมดว่ะโอ้ยยิงยิงลอดช่องยิงลอดช่องลอดช่องเหรอครับเอาไปเลยครับเพื่อนให้ ไปละ อะไรเพื่อนทำอะไร โอเค พี ซี สองเรียบร้อยครับ เพื่อไปกันต่อฮะ เออเดี๋ยวเกมนี้หยิบรถถังมาให้ดูแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะได้เล่นบ้างหรือเปล่าไม่รู้หรือเอาเขาไปตาย <laughs> รถถังซะหน่อยฮะแม้ว่าจะได้ปืนพกแต่ก็หยิบรถถังมาบ้างครับ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ยิงคนป๊าบอืมสวยอยู่ อันนี้มันเป็น tank destroyer เลยนี่หว่าผมว่า <laughs> มาทำลายรถถังโดยเฉพาะแต่ฝั่งนู้นรถยังไม่เห็นรถถังเลยฮะ นั่นเห็นคนน่ะนั่นก็คนเพื่อน เอาไปเลย ไม่โดนเลยครับขอบคุณจริงๆปึ้มไปดิครับหนึ่งนัดเอาตายเลยว่ะ คารถไปดิครับเราต้องยิงให้พังครับผมรออะไรล่ะ โอ๊ยโดนแล้ววะ โอ๊ยโดนกับระเบิดแน่เลย มีใครใจดีซ่อมบ้างไหมครับโอ้ อยู่ไหนวะโอ๊ตไม่ทัน แต่เราก็ยิงรถพังคันหนึ่งครับดีใจ อยากยิงคนแล้วอือกดไปเลยกดไปเลย ระเบิดหนึ่งลูก ตายหนึ่ง โอ้โหเยอะจริงๆ เอ๊บ ใส่ เอ พี แล้วลุยครับ เออโดนอยู่ ยิงตั้งนาน ตายหนึ่งครับสวย น่าจะมีอีก เออโอเค ว่าไงเพื่อน อุ้ยไม่โดน <laughs> โอ้ต้นไม้มันบังอ่ะทัทีเมื่อกี้นี่แบบอย่างอายแล้วยิงไม่โดน <laughs> ต้นไม้มันบังครับมุมมันยิงยากมากคือมันรู้สึกว่าตอนนอนมันจะหันได้ช้าด้วยนะ ทับโทษคนอื่นไม่โทษตัวเอง <laughs> มีรถถังนี่วา โอ้มันยิงเลยครับอือหือ ไปแล้วครับอือหือวิ่งใส่ ว่าไงเพื่อนไม่ตายด้วยเหรอเย้ย ตายครับ โอเค ฮึบโยนไว้ก่อน นี่ไม่คนนี่หว่า หมดไปก่อนหนึ่งลูก หนึ่งลูก วิ่งใส่กันครับมีคนอยู่มีคนอยู่มีคนอยู่สไลด์มา ว่าไงเพื่อน อุ้ย อันนี้สู้ไม่ได้นะเฮ้ยมีคนเหรอ อ๋อที่เราติ๊กไว้เมื่อกี้ เสียงใครวิ่งอ่ะอ๋อเพื่อนเราเองแม่ มีคนเต็มเลยเปลี่ยนปืนมา โอ๊ย ดันได้อยู่ฮะ วิ่งใส่หน่อยอุ๊ยโอ้โหหมวกหลุดครับ แม่เสียดาย
Eliminację wroga.
อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยนี่นายไม่ได้ยินเสียงฉันจริงๆเหรอ มันรถโอ้อ้าวมันจะกระโดดอ่ะนี่ผมก็ไม่ได้ยินเสียงมันเหมือนกันครับ <laughs> ข้างหน้ามีคนปะ ตายครับสวยอยู่ ไม่มีคนแล้วนะ มีอีกปะมองมาก่อน น่าจะเคลียร์แล้วปะ มันกำลังยึด ซี หนึ่ง เหรอวะเอาของมาเล่นหน่อยไหม ฮะเพื่อน โดนไหม ซี หนึ่ง ทั้งหน่อยไหมล่ะเพื่อน อันเนี้ยรออะไรล่ะบุ้ม โอเค โอ้ยฝั่งนู้นก็ระเบิดเหมือนกัน มีตัววิ่งอ้อมมาว่ะ อ๋อวิ่งเข้าไปแล้ว เออสวยอยู่โดนเพื่อนยิงไหมอะแม่ ยิงผมเฉยเลยครับเข้าสี่หนึ่งแล้วหน่อยอู้ระเบิดมาพอดี โอ้สไลด์หลบก่อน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  ระเบิดเกมนี้แรงมากถ้าโดนนี่คือแบบบางจังหวะนี่ตายเลยนะลงมา โอเคยึดเรียบร้อยเพื่อน
Docs here. I'm out of ammo.
สวัสดีเพื่อน สวยอยู่ หยิบปืนใหม่มา เออสมมติเยอะเท่าที ไม่ใช่แม็กหกสิบนี้บอกเลยว่าตายแน่นอนเมื่อกี้หยิบผมมามายิงระยะนี้บอกเลยว่าเหนื่อย ตายครับสวยอยู่ วิ่งเข้าใน ขึ้นบนมา นั่นคนอ๋อเคลียร์เคลียร์ เราจะไป อุ้ยรถถัง
Secure the area.
ขอโทษเพื่อนยิงเรียกเฉยๆเดี๋ยวไป เอ หนึ่ง ต่อแล้วกัน ลงรถถังวะน่ะสวยอยู่นะ ประตู เออสวยอยู่ โอเค ฮีนก่อน
Pack for bumps and bruises.
โอเคครับไปฮะเหลือสิบแปดนัด โอ้สุดหมด โอ้โหแล้วมุมนี้อือหือกำลัง reload ปืนเลย เย้ย อืมไงล่ะจังหวะมุมมุมเราดีกว่า มีการแอบมีการแอบ เคลียร์ได้อยู่ เคลียร์ไหม เอ่อเอาสแกนก่อนเลยแล้วกันฮะ วิ่งเข้าใส่ ตายไปครับข้างหลังมาเหรอ มีคนมา ตายครับ ตรงนู้นมีคน วิ่งใส่เลยแล้วกันครับ เพื่อนเราเอง ยิงครับ อ่าสวย โอเค reload อึ๊บ เอ พี มา สวยอยู่ครับ เริ่มไม่สวยแล้วแต่ก็ยิงได้อ๋อวิ่งมาอย่างนี้ก็ยิงเลยครับรออะไรล่ะ ติดเรียบร้อยปะ ติดไม่ได้อ่ะโอเคได้ละ เปิดไปก่อนหนึ่งลูกครับ ได้ปะ โอ้ผมคงยิงเขาไม่ได้หรอกครับสภาพนี้โอ้โอ้โอ้ ตายหนึ่งเพื่อนอุ้ยโดนโดนหัวโดนหัวเพื่อนหรือเปล่านะ โอเคศูนย์หลักมาก่อน
I'm out of ammo.
มาครับผมยิงได้เรื่อยๆกระสุนมันเยอะ เอาของลงหน่อยแล้วกันนะไหนๆ เอ หนึ่ง ก็ยังมีคนอยู่ อ่ะเอาของลงหน่อยแล้วกันครับ ตามไปเลยเพื่อนบึ้มสวยงาม เย้ยคน โอ้ยสองคน <laughs> ลงมาแล้วงงลงตรงไหน นี่เราคิวไปยี่สิบเก้าคนนะเนี่ยนี่ขนาด <laughs> นี่ขนาดเราเล่นปืนพกเป็นหลักนะเออ บี สอง เยอะมากครับดูจากใน map แล้วก็ เอ หนึ่ง มีคนดันเข้ามาฮะ สแกนไว้ก่อนเลย ตายสวยอยู่ ดันอีกวะอีกแหละ โอ้ไม่มีเลือดแล้วฮิวก่อนครับโอเค ศัตรูเยอะมากเลยยิงไปก่อน หนึ่งลูก โอ้โหแล้วผมเดินมาพอดีสวัสดีครับเพื่อนเออเอาไม่ตายด้วยว่ะ เกินมากับเพื่อนโอ้โหเพื่อนเรานอนเนียนเลยเหรอ สายเนียนเหรอครับเพื่อน อย่างละลูก เอฟ เอ็ม เจ มาแล้วว่ะ เอฟ เอ็ม เจ เอฟ เอ็ม เจ วะมา มันจะเจาะเกาะได้ไหมอะไรครับได้อยู่เป็นศูนย์เจาะเกาะต่อ
I'm out. Need ammo.
โอเคมีคนมาเหรอ โอ้ยทางซ้ายทางขวา ดัน เอ หนึ่ง กันสิครับเพื่อนเอา เอ สอง เราดัน เอ หนึ่ง ครับมา คุณมีคนด้วยว่ะเออโดดเข้ามาก่อน เยี่ยม อ่าแย่งด้วยครับ <laughs> แย่งเพื่อน สวัสดีเพื่อนอุ้ยไม่ตายโอเคสวยครับ เกิดมา บี สอง ผมว่าน่าจะเรียกไอ้นี่ได้อีกครั้งหนึ่งฮะ เอ่ออะไรนะ Air Strike ได้อีกครั้งหนึ่งถ้ายึดตรงนี้ได้นะ ว่ามีคนมาวะ น่าจะมีแหละครับสภาพนี้ ตายครับ อุ้ย โอ้สุดยอดเคลียร์ไหมเคลียร์ครับเพื่อน มันเข้าไม่ได้เพื่อน เออมันเข้าไม่ได้เอาเพื่อนโยนกระสุนให้ขอบคุณครับ <laughs> บอกเข้าไม่ได้ให้กระสุนก็พอ หาที่แอบก่อนฮะแล้วก็เรียก สักทีก่อนจบเกม ไปเลยครับ ฟื้บมาแล้ว ลงสักหน่อยบึ้มครับผม อ้าว รถเพื่อน <laughs> โอเคเรียบร้อยครับผมสรุปสุดท้ายคอนเทนต์แล้วลงไปรถเพื่อนครับ sorry นะเพื่อนโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับปืนพกหกสิบนัดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่เล่นมันมากผมเป็นหกสิบนัดนี่คือเล่นคนละ feeling กับตอนที่ผมเล่นปืนพกตอนนั้นเลยนะที่แบบปืนพกทั้งเกมอะไรอย่างนี้นี่คือแบบ feeling คนละแบบเลยนะโอเควันนี้มานี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมนี่เบสคอร์ด้วยครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายดูสกอร์สิสามสิบสี่ kill ครับดูเดือดอยู่